ว่าอาบน้ำเสร็จแล้วต้องเช็ดแผลให้เอี่ยม
อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวันที่ 20 นะครับ
อ่ะ ยังอยู่เลยยุงอ่ะ เออ แผลเหรอ
พฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2567 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่ม อ่ะพี่สมมาตรนะครับ
อาบน้ำ
พี่สมมาตร
นะ แผลอะ
2ต้นนี้นะครับ มะนาว2ต้นนะครับ พี่สมมาตรไปได้รากเยอะมากเลย
ยุงเลย
นะครับ โอ้ยมันอยู่ในกระถางนาน นะครับ นี่เอาไปแล้วนะครับ
เป็นไข้มา2 วันแล้ว
ก็
ไป
เวลานอนร้อน
มีเหลืออีกต้นหนึ่งนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ต้องกินยาเนี่ยนั่งอย่างนี้ยังหนาว
ไอ้สองต้นแรก สองต้นแรก
เป็นไอ้นี่นะ
หลวงพ่อที่อยู่ หลวงพ่อที่อยู่ ที่พักสงฆ์นะครับ ป่ายืนยันธรรมนะครับ ที่หนองคายนะครับ รับไปแล้วนะครับ ก็มี3ต้นนี้พี่สมมาตรบอกเอา2ต้นได้ไหมบอกได้ก็จัดให้ไป นะครับพี่สมมาตรนะครับ แล้วนี่ของคุณแพตตี้นะครับ ของคุณแพตตี้มาที่ร้าน นะครับ นี่ส่งไปที่ยโสธรนะครับ เดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ก็ คุณแพตตี้เขาก็ มาจาก YouTube นะครับ ตามแมปมาตามแผนที่มาที่ร้านนะครับ ก็พอดีว่าตัวเขาจะกลับต่างประเทศนะครับ ก็ให้ซื้อต้นไม้ขึ้นไปให้ไว้ที่บ้านที่หนองคาย นะครับเอ้ยไม่ใช่ที่ยโสธรนะครับ ขออภัยนี่อันนี้เนี่ยไซส์กระถาง6นิ้วเห็นป่ะใช้ได้เลยนะครับ เอาไปขึ้น8นิ้วเลย นะครับ แล้วก็ไม้ไซส์11นิ้วต้นที่22นี่ คุณแพตตี้เอาไปนะครับ แล้วก็มี เดี๋ยวนะครับมี ใครอ่ะ เดี๋ยวเอาหายไปไหนหมด เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ป้าแอด นะครับป้าแอด ป้าแอดมีเครื่องปลูก1ชุดนะครับ แล้วก็น้ำมันเหลือง2ขวดนะครับ ใครจะสั่งน้ำมันเหลืองสั่งได้เลยนะ ขวดละ100นะครับ ไม่มีค่าจะส่ง นะครับ สมุนไพรไทยโบราณนะครับ10ขวดแถม2นะครับนี่ นะครับ ของป้าแอดเครื่องปลูก1ชุด น้ำมันเหลือง2ขวดนะครับ แล้วก็ของใครอีก มีแค่นี้มั้งวันนี้นะครับ น่าจะมีเท่านี้น่าจะมีเท่านี้นะครับ นอกนั้นมันออกส่งไปหมดแล้วนะครับ คุณมิโกะก็ไปแล้ว คุณนงรักก็ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรอน้องแอดมิน ส่งเลข EMS ให้ ใครจะสั่งปุ๋ยขี้ไก่อ้อของพี่เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ของพี่สมมาตรก็มีปุ๋ยขี้ไก่1ชุดนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่1ชุด2ถุงอย่างนี้นะครับ ใครจะเอาก็ชุดละ300นะครับ สั่ง5ชุด แถม1ถุงนะครับ นี่นะครับ ใครจะเอา นะครับ แล้วก็มีเครื่องปลูกชุดหนึ่งนะครับ ใครสั่งเครื่องปลูกก็ชุดละ200นะครับ เพิ่งปลูกชุดละ200รวมค่าจะส่งขนส่งนี่เอ็กเพรสนะครับมีอยู่ตรงนี้นะครับนี่ไป4ถุงแบบนี้นะครับ200รวมค่าจะส่งขนส่งนี่เอ็กเพรสนะครับเครื่องปลูก นะครับอุดมไปด้วยโปรตีนวิตามินเกลือแร่คาร์โบไฮเดรตโพแทสเซียมแมกนีเซียม ฮีเลียมไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมีทุกอย่างครับอยู่ในนี้ ไปถึง1ถุงเนี่ย1ถุงเนี่ยนะครับเอาไปผสมได้อีกเอาไปผสมกับมะพร้าวสับเล็กได้อีก3ถุงหรือ4ถุงเลยนะครับหรือใส่กับมะพร้าวสับเล็กให้เกือบเต็มกระถาง แล้วก็เอาต้นไม้ลงปลูกแล้วก็เอา เนี่ยเครื่องปลูกของบางโตเนี่ยโรยบนก็พอนะครับเพราะว่าอนุพันธ์มันเยอะมาก นะครับทำไปแบบเข้มข้นเลยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เปลืองค่าส่งมากลูกค้าไปเติมเอาหน่อย นะครับเพราะว่าสมมุติเราจะทำไปแบบ จางๆมันก็กระไรอยู่บางโตทำอย่างนี้แหละนะครับง่ายดีนี่8นิ้วใครจะเอา8นิ้ว5ต้น500นี่มีชุดนี้ ดอกจัดดีเนาะนะครับ8นิ้วมันใต้ต้นใหญ่ไอ้ต้นกิ่งยาวพวกเนี้ยยังไม่ได้ตัดทด แต่ไอ้ต้นกิ่งสั้นนี่คือตัดทดมีดนึงแต่มันได้ความใหญ่นะมันได้ความใหญ่นี่ดูดิ ดูดิเต็มกระถาง8นิ้วอะนะครับนี่ นะครับนี่5ต้น500ค่าส่ง80 บาทนะครับใครจะรับเป็นไม้เหมานะ เป็นไม้เหมาก็ให้12ต้น12ต้นพัน ค่าส่งก็130นะครับ130นะครับนี่อันนี้ห่อซับนะครับมันเป็นคู่แฝดนะอีกข้างนึงไม่รู้เป็นอะไรนะครับห่อซับ ใครจะเอากระถางนี้ก็ขอ300นะครับค่าส่ง80นะครับ แล้วก็มีอะไร หน้าวังต้นนี้สวย ทรงดี ขอ500หน้าวังต้นนี้ก็สวยทรงดีนี่ก็สวยทรงดีนะครับขอต้นละ500แล้วก็มีเนี่ย ยักษ์ใบกลม นะครับอันนี้บางโตซื้อมาจากสนามหลวง2นะครับซื้อมานานแล้วซื้อมาต้นละ500เนี่ยนะครับต้นตอนแรกต้นนี้เดียวเองนะครับมาเลี้ยงขนาดนี้เลี้ยงไปเรื่อยๆ นะครับเปลี่ยนเครื่องปลูกแล้วใครจะเอาก็ขอ700นะครับ ไม้ไทยกระถางปี๊บก็ดอกกำลังมาเลยนะครับก็ดูคลิปเมื่อตอนอะไรอะตอนเช้าเนาะ ตอนเช้ากับตอนบ่ายตอนบ่ายไปลง2ปี๊บนะตอนเช้านะครับเนี่ยไม้ปี๊บสวยๆนั้นเลย ดอกกำลังจะมานะครับเห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตาม ใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับบางโตจะได้เลื่อนอันดับการมองเห็นสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลย นะครับ Line @Little Garden Facebook ก็อยู่ข้างบนนะครับคัดลอกข้อความคำว่า @Little Garden ไปวางที่ LINE ส่วนตัวท่านลูกค้านะครับเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line ร้านบางโตก็จะเด้งดึงขึ้นมานะครับสะดวกรวดเร็วทันใจว่องไวหายห่วงนี่500ค่าส่ง80สวยเนาะนะครับเอี้ยวเอียง อ่ะโป๊ยเซียนสวยนะเนี่ยโป๊ยเซียนสวยๆนะเนี่ย300ค่าส่ง80นี่ดูกิ่งตอนราชินีสายคงประธานบางตัวไม่เดินเข้าไปนะมืดดึก ค่ำแล้วไม่ค่อยอยากเดินเข้าไป นี่สวยไหม พุ่มเต็ม ทรงสวยใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย ใช้ได้เลย นะครับเอ็นชายนะไม้เอ็นชาย ก็ขอ 20,000 นะครับ 15,000 ก็เอานะครับค่าส่ง500หนุนบ้านนา บ้านนา ตึ๊บนี่ทรงโอ้โหแน่นๆนะครับแน่นๆเลยนะครับนี่ เต็มกระถางเมตรอะนะครับนี่ก็ 20,000 15,000 ก็เอา นะครับ ส่วนบางค้าสายพระครูดำรินี่ เอ๊ะกลับไปที่เดิมกลับยังไงกล้องกลับไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ บางค้าสายพระครูดำรินี่ อันนี้ก็เป็นไม้ชั้นครูแล้วเนาะ ก็มันจะสูญพันธุ์แล้วก็บางตัวก็เก็บไว้ใครจะเอาบางตัวขอ 40,000 นะ ในประเทศไทยรู้สึกจะมีไม่กี่ต้นแล้วหมดละนะครับเพราะว่า คนเขาไปเล่นไม้สายใหม่ๆบางตัวก็จะมีไม้สายเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับก็ค่อยๆหมดไปหมดไปนะครับเข่าหินซ้อนน่ะต้นนู้นก็ต้นแรกอยู่ที่ลูกค้าซื้อไปแล้วมีต้นที่2ขึ้นมานะครับก็ทยอยหมดนะครับเพราะว่าคนเขาจะไปเล่นพวกไม้สายผสมรุ่นใหม่ แต่ ทรงจบมันอะมันสู้ไม้สายโบราณไม่ได้หรอกคนเราต้องชอบ คนชอบไม่เหมือนกันนะเนาะ นะครับนี่ นะครับอันนี้ก็ขอ 40,000 นะครับใครจะเอาก็มายกไปแล้วกันกระถางไม่ให้นะกระถางแพงเดี๋ยวหาเลี้ยงอย่างอื่นขึ้นมานะครับ นู่น กิ่งตอนราชินีสายคงประธานสวยไหม ไม่บางตัวไม่เดินเข้าไปนะมันมืด บางตัวกลัว นะครับบางตัวเพราะว่าก็รู้อยู่มันมีตัวยาวๆอยู่นะครับแต่เราไม่รู้มันอยู่ตรงไหน อะไรที่มันไม่เสี่ยงก็ไม่เอาดีกว่านี่สวยไหมดูลำดิกระถางเมตรเต็ม นะครับดูตอนกลางวันดีกว่าเนาะปล่อยผ่านปล่อยผ่าน นะครับแล้วก็วันนี้ก็ยกนี่ จะยกให้เห็นเลยหน้าวังต้นนี้ตรงนี้เข้าได้ไม่มืดมากนี่ต้องส่องไฟลงพื้นก่อนนะเนี่ย นะครับนี่ เห็นปะเต็มกระถาง80นะครับไม่ได้ยกพอยกขึ้นมาแล้วใหญ่เลย นะครับเพราะไม้ไม่ได้ยกเนี่ย ยกมาแล้วเต็มนะครับเนี่ยขอแค่ 4,000 นะครับเนี่ยยกขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะเครื่องปลูกมันหมดแล้ว ขอแค่ 4,000 นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทยอยยกกันแหละนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ต้องยกเดี๋ยวเอากับมะพร้าวตอนนี้กับมะพร้าวสับเล็กก็ขาดตลาดเหลือเกิน นะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อ ปิดเน็ตก่อนมันสะดุดมันกระตุกนะครับมันมีข้อความเข้ามานี่ก็อีกต้นหนึ่งสวยๆนะครับ เนี่ยยกขึ้นมาแล้วสวยเลยเดี๋ยวบางตัวมองพื้นแป๊บโอเคนี่สวยเลยไหม เนี่ย สวยมากสวยมากนะครับก็เติมเครื่องปลูกเข้าไปนะครับยกต้นขึ้นมาหน่อยเติมเครื่องปลูก สง่างามเลยนะครับเนี่ย สวยเลยนะครับนี่ขอ 4,000 เองนะครับ ไม้ได้อายุทำต้นแม่นี่แล้วก็ยกต้นนี้มาไว้ด้านหน้าให้เห็นเลยว่า พุ่มมันใหญ่พุ่มมันเต็มเนี่ยจากเครื่องปลูกหมดแล้วอ่ะก็ยกขึ้นมาไม่ได้ยกอะไรมากครับเอาเครื่องปลูกโปะ คือใส่เครื่องปลูกเข้าไป นะครับเนี่ยเครื่องปลูกที่บังโตผสมเองเนี่ยบังโตก็เอากาบมะพร้าวสับเล็กมาเติมข้างล่างก็เป็นกาบมะพร้าวสับเล็กอย่างเดียวนะข้างบนก็เครื่องปลูกที่บังโตผสมโรยบนเท่านั้นเอง ครับนี่สวยไหม ดูรากเนี่ยสวยมากรากถักสวยอุ้ย นะครับเต็มพุ่มเต็ม80 เซน เนี่ยบางตัวขอแค่ 4,000 นะครับเดี๋ยวจะทยอยทำเอาขึ้นมาให้ท่านลูกค้าเห็น นะครับจาก 8,000 อ่ะบางตัวขอแค่ 4,000 ขอแค่ครึ่งราคา นะครับขาย ให้มันมีเงินหมุนนี่ก็นี่เห็นไหม นี่ นะครับนี่เอาเครื่องปลูกมาโรยแล้วก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับดันจะดันดอกแล้ว นะครับคือวันนี้บางตัวว่ามันได้แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะเขาเอาปุ๋ยขี้ไก่มาโรย แล้วก็เอาเครื่องปลูกที่บางตัวผสมเองอะโปะบนแค่นั้นแหละ นะครับไม่ได้ทำอะไรวิสมาหลาหรอกนะครับแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับต้นไม้ที่บางโตเลี้ยง แล้วมันจะได้ความสวยงามแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะดอกมันจะมาแบบปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มเลยเนี่ยพอพรุ่งนี้เช้าก็รดน้ำให้ชุ่มเลย นะครับพอรดน้ำให้ชุ่มปั๊บนี่ต้นไม้ก็จะสูบกินเต็มที่เพราะมันร้อนใช่ไหมมันแรง พอสูบกินขึ้นไปก็ ดอกก็จะดันมาเต็มที่เลยนะครับเนี่ยปูดินใหม่เห็นไหม นะครับก็ยังไม่ได้ย้ายกระถางนะปูดินใหม่ไปก่อน มันก็คือเครื่องปลูกที่บางโตผสมเองแหละแล้วก็โรยปุ๋ยขี้ไก่ลงไปนี่ก็เหมือนกัน เห็นปะไม่ได้ยกไม่ได้อะไรนะนี่คือเอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่แล้วก็นี่เอาเครื่องปลูกที่บางโตผสมเองใส่รอบๆนะครับปูดินใหม่เขาเรียกปูหน้าใหม่ปูหน้าดินใหม่ นะครับ เนี่ยก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่ลงไปเดี๋ยวดอกจะมาแน่นมาก นี่ก็เหมือนกันนี่ นะครับนี่ มันหมดแล้วไงก็ปูดินใหม่8 เดือนหรือ10 เดือนแล้วอ่ะไม่ได้ให้เลยนะครับเนี่ย ก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่ลงไปปูหน้าดินใหม่นะครับเนี่ย แล้วก็เอาเครื่องปลูกที่บางโตผสมเองอ่ะโปะลงไป นะครับข้างล่างมันมีแต่กาบมะพร้าวสับเล็กแบบเนี้ยบางโตจะใช้แค่กาบมะพร้าวสับเล็กอย่างเดียว นะครับแล้วก็เนี่ยก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่แล้วเอาเครื่องปลูกที่บางโตผสมเองอ่ะโปะลงไป ไม่ได้ทำอะไรเยอะนี่ไงไซส์กระถาง6 นิ้วเนี่ย ใครจะเอาโคตรคุ้มอ่ะดูดอกดิดอกเต็มฝ่ามืออ่ะ มีแดงอุดมทรัพย์ด้วยชุดนี้ แต่ชุดที่1เนี่ยชุดนี้ใครจะเอา7 ต้น500เนี่ยแบบที่ถอนให้คุณแพตตี้อ่ะเนี่ย นะครับ7 ต้น500ค่าส่ง80โอ้โห ไม่ต้องห่วงเลยครับความเยอะความใหญ่เนี่ย ลูกไม้ใหม่ๆเนี่ย นะครับเนี่ยดูดิ นี่ชุดที่1ชุดที่2เนี่ย นี่ มีม่วงดำ มีลูกไม้ใหม่นะครับลูกไม้ใหม่ทั้งนั้นแหละนะครับนี่ ชุดที่2 7 ต้น500ค่าส่ง80นี่ก็เหมือนกันนี่ปูหน้าดินใหม่นะครับเอาปุ๋ยขี้ไก่โรยแล้วก็เอาเครื่องปลูกที่บางตัวผสมเองปิดบนแค่นั้นเอง เดี๋ยวก็จะมาแบบตุ้มตั้มเลยบางโตไม่ทำอะไรเยอะเพราะว่าในเครื่องปลูกของบางโตเองในปุ๋ยขี้ไก่ของบางโตเองนี่บางโตก็พูดเลยของเพชรลดาเขานี่แน่นอน แจ๋วจริงเนี่ย เห็นความจริงเนี่ยคือเรื่องจริงทั้งหมดนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเร่งดอกทางใบที่ใครจะดันดอก ไม้ดอกไม้ประดับใช่ไหมเขาจะมีปุ๋ยเร่งดอก แบบฉีดพ่นน่ะดันมาเลยแต่บางโตไม่ต้องใช้ นะครับไม้บางโตก็จะให้ดอกด้วยใบด้วยอย่างเงี้ยใช้แค่ปุ๋ยขี้ไก่ นะครับ ก็จะดันดอกเนี่ยยี่ห้อเพชรดายี่ห้ออื่นบางโตไม่รู้เพราะบางโต ใช้ขี้ไก่แกบ ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ดอกมาเต็มขนาดนี้คือ เพราะในปุ๋ยขี้ไก่ของเพชรดาเนี่ยมันจะมีฮอร์โมน มีไคโตซานด้วยนะถ้าขี้ไก่แกบก็คือขี้ไก่โลงไก่อะขี้ไก่โลงไก่ธรรมดาปกติ ก็มันจะได้กิ่งมันก็จะชุดๆอย่างเงี้ยมันก็จะได้ดอกเหมือนกันแต่ว่ามันจะได้กิ่งชุดๆอย่างเงี้ยเนี่ยใช้ขี้ไก่แกบเนี่ยไม้จะได้ประมาณนี้คือได้ กิ่งยาวกิ่งใหญ่ใบหนาสวยแต่ดอกก็จะมากระปิดกระปอย แต่พอลงปุ๋ยขี้ไก่ไปมันจะมาแน่น นี่ ต้นนี้สวยไหมลูกไม้ นี่สีม่วงอีกสีหนึ่งมันมีสองสี ตอลีลาเล่นลากนะครับเต็มอยู่ในสองปี๊บนะครับนี่สวยมาก นะครับเนี่ยขอ800ขอ800เอง ค่าส่งก็ขอ100นะครับ นี่ก็สวยเนี่ย นะครับก็ดูเมื่อตอนบ่าย เมื่อตอน4 โมงใช่ไหมบางโตลงไว้แต่พวกนี้ขาย3ต้น 1,500 31 32 33 30อะไรนะ37ใช่ไหม37 39 37 38 39เนาะ แล้วก็มา40 42 43 44 45นะ แล้วก็มา47แล้วก็49นะครับ ต้นละ803ต้น 1,500 พอเลยนะครับ นี่ขอ 1,500 นะครับนี่ขอ 1,500 นี่ขอ 1,100 นะครับชมพูทรัพย์เจริญ ดอกแดงตัวใหม่นั้นขอ 1,500 นะครับแล้วก็อันนี้ขอ 1,100 แดงลูกไม้ตัวนี้ นี่ขอ 1,100 ครับสวย ใช้ได้นะครับ อันนี้ขอ 15,000 นะครับใครชอบทักมานะครับอันนี้ขอ 4,000 นะครับบ้านนาต้นนี้ขอ 4,000 บ้านนามาขึ้นกระถางเมตรนี่ นะครับ กล้องไม่โฟกัสเนี่ย บ้านนาขึ้นกระถางเมตรนี่ต้นนี้ขอ 5,000 ต้นนี้ขอ 5,000 ต้นนี้ขอ 5,000 ต้นนู้นขอ 5,000 นะครับ แล้วก็แก้วแคะ กะลาบูหนิงโอ้ต้นใหญ่เร็วเนาะ สวยไหม เนี่ยกระถางละ500นะครับนี่ ดอกไม่มาสักทีนะครับบางโตตัดกิ่งไม่ไง นะครับทีนี้แทงใบยิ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 บเลยสวยไม้แคะไม้แคะ นะครับดอกไม่ยอมมานะครับนี่ทำทรงเปิดหน้าเลียนแบบบอนเป็นทรงบอนไซ ไม่ต้องเข้าลวดนะบางโตไม่นิยมเข้าลวดบางโตนิยมแต่งกิ่งแต่งทรงเอา นี่ต้องเปิดหน้าอีกหน่อยนี่ต้องเปิดหน้าอีกหน่อยแต่บางโตก็ชอบแบบนี้500พร้อมส่งเลยนะไปทั้งกระถางเลย นี่อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดล่างเลยไม่ได้ทำ นะครับเดี๋ยวว่าต้องเปิดล่าง ไม่ทำแล้วเนอะลูกค้าไปทำเองแล้วกันนี่ เอียงอย่างนี้ นะครับนี่ทรงสวย ทรงสวยเลยนะครับนี่ขอ500ส่งทั้งกระถางส่งฟรี นะครับ ใครรับ2ต้นนี้ขอ900พอส่งฟรีด้วยนะครับเอาไปเลยนะครับเดี๋ยวบางตัวค่อยทำใหม่ นะครับ มันของชอบอ่ะมันทำเท่าไหร่มันก็ไม่เบื่อหรอกนะครับนี่ นะครับนี่ ขอ2,000สวยไหม มีแดงอุดมทรัพย์มีเหลือง ระฆังทองแล้วก็มีแดงลูกไม้ของบางโตเอง นะครับและอันนี้ขอ1,500นะครับน้องฟักทองนะครับสวยใช้ได้ นะครับมีอะไรอีกอะนู่นแดงอุดมสุขนู่นขอ8,000นะครับอันนี้ขอ800นะครับต้นที่อะไร21มั้ง นะครับ ก็งามๆสวยงามอร่ามตาพอใช้ได้ นะครับ ขอ4,000นะครับเพชรหน้าวัง นี่ เอา3,500ก็ได้มาเอา3,500มา โคตรใหญ่อะนะครับขอ3,500มาค่าส่งก็200นะ นี่ เอามา3,500มาเอาค่าส่งมา200มานะครับอันนี้ขอ4,500มาเอาค่าส่งมา300มาพุ่มกินกระถาง80แล้วเนี่ย ใหญ่มากขายถูกๆนะครับไม่ไซส์นี้โอ้โห นะครับไซส์นี้ราคานี้หายาก นะครับ ใครจะขายราคานี้ก็ต้องไม้แบบป้อแป้แล้วนะแย่แล้วอ่ะแต่ของโตนี่ สวยสมบูรณ์สมบูรณ์เลยของโตหาตังหมุนไปเรื่อยอะครับเนี่ยใครจะเอาทักมา นิลการใบดำๆกระดูกใบแดง นี่ขอ1,500นะครับนู่นต้นดอกแดงเพาะเมล็ดนู่นเห็นไหมใหญ่ๆโตๆเลยอลังการมาก นี่ดอกแดงเดี๋ยวดูตอนเช้าก็ได้นะ แล้วก็ขอ3,000นะครับ อุ้ยทำไมมันกลับ ใช่ไหม ขอ3,000ชฎาเพชรต้นนี้เดี๋ยวรอดูดอก ชอบดอกชฎาเพชรมันแบบ กระจับกระจับมากเลย นะครับอยากให้แล้งอย่างเงี้ยแล้งไปเลย ให้มันแล้งไปเลยอ่ะดอกมาดีมากแต่มันจะบานแบบบานเลยถ้า แต่มันจะเซียวหน่อยเพราะว่าตรงเนี้ยมันร้อนแรงมันร้อนแรงมันไม่ได้ร้อนมีลมไม่ได้ร้อนชื้น ตอนเนี้ยตรงเนี้ยร้อนเหมือนเตาอบอ่ะนะครับตรงเนี้ย ถ้าไม้ไม่สมบูรณ์จริงอ่ะ เขาเรียกอะไรใบไหม้หมด นะครับเนี่ยขอ 7,000 เหอะนะครับ จาก 8,000 ขอ 7,000 ใครจะเอาก็ทักมาแล้วกันบางตัวจะได้ตังค์มาหมุน นะครับบางตัวไม่ค่อยมีสตังค์ถ้าบางตัวมีสตังค์เหลือๆบางตัวไม่ขายหรอกเนี่ย นะครับเพราะว่ามันไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็มีนี่ ต้นใหญ่จริงนะเนี่ยเพชรอีสานต้นเนี้ย นี่ ดูดิเต็ม80อ่ะเนี่ยขอ 4,500 พอ ขอ 4,500 พอค่าส่งก็ ขอ500นะครับ แล้วมีไม้เพาะเมล็ดเอ้ยลูกไม้เอ้ยไม่ใช่ลูกไม้ <coughs> ไม้ตอลีลาเล่นรากเนี่ยมีม่วงดำม่วงไต้หวัน ดอกมันจะโรยแล้วนะครับเนี่ยพอมันจะโรยมันจะเหงาบางโตชอบบางโตไม่ชอบบางโตชอบเด็ดทิ้งแต่บานใหม่ๆบางโตชอบมากเลยสวยแต่เนี่ยมันบานสัก 3-4 วันเนี่ยมันจะเหงาแบบเนี้ยบางโตเด็ดจะชอบจะเด็ดทิ้งเพราะว่ามันดูเหงา แล้วก็มีลูกไม้ตัวนี้นะครับมี2สี ตอลีลาเล่นราก สวยไหม มีเสน่ห์มากขอแค่500ค่าส่ง80 บาท ครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งลูกไม้เนี่ยเดี๋ยวมันเนี่ยพอไม้มันเข้าแรงมันจะให้ดอกแบบ มาเต็มอะ แล้วดอกมันสมบูรณ์ด้วยมันกินอยู่สมบูรณ์ เนี่ยต้นใหญ่ไปเร่งเลยเสียบเดียวสวยๆแนวบอนไซทรง นี่ใครจะเอาให้มันแน่นๆก็ตัดทดเนี่ยอันนี้ตัดทด1มีดแล้วใช่ไหมเนี่ยตัดทด1มีดแล้วใช่ไหมนี่ก็ตัดทดมีด2ตรงนี้ ห่างกันสักประมาณ3นิ้วเนี่ยตัดทดมีด2แน่นเลยสวยเลย นะครับอันนี้ก็ตัดทด1มีดยังไม่ได้ตัดทดมีด2แต่พุ่มมันได้แล้วดิ พุ่มมันได้แล้วไม่ต้องตัดอันนี้มันก็พุ่มได้แล้วนะมันก็ไม่ต้องตัดก็ได้แต่ว่า ถ้าหากมันประมาณเนี้ยมันก็จะแบบดูเก้งก้างใช่ไหมบางคนชอบกระชับ นะครับนี่ก็500ค่าส่ง80นี่ก็500ค่าส่ง80เนี่ยแล้วลูกไม้ต้นนี้นะครับนี่ก็500ค่าส่ง80ลูกไม้สวยคล้ายๆแดงพาสเทล แดงเป็นสีแบบพาสเทลเนี่ยขอ500นะครับอันนี้ก็ลูกไม้ดอกร่วงไปแล้วดอกร่วงไปแล้วนะดอกใหม่มาอีกแล้วเนี่ยดูให้ดอกอย่างเงี้ย นู่นแหละถ้าหากไม่มีฝนเลยก็นู่นแหละเมษานู่นแหละให้ดอกแบบบ้าบอคอแตกไปเรื่อยอย่างเงี้ยไม้บางโตไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีดอกถ้าหากไม่เจอฝนหนักๆไม่เจอฝนติดๆไม่มีดอก นะครับให้ดอกอย่างนี้ตลอด นะครับปุ๋ยขี้ไก่ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใครบอกโอ้จะให้ดอกขนาดนี้จะดันดอกขนาดนี้ต้องใส่ปุ๋ยแบบเต็มที่เลยเด็กบางคนต้องใช้ปุ๋ยเร่งดอกกันปะ ใส่เดือนละครั้งอะไรเงี้ยบางโต4 เดือน5 เดือน6 เดือนด้วยไม้ใหญ่6 เดือนโอ้โหอย่าง ราชินีเนี่ย8 เดือน10 เดือนเนี่ย ประหยัดจะตายบางโตไม่ค่อยใช้ตรงนี้แดงกุหลาบดอกใหญ่ นี่ก็500นี่ลูกไม้เนี่ยสวยมาก มีต้นเดียวนะแบบเนี้ย นอกนั้นมันจะเป็นแบบนี้ นี่นอกนั้นจะเป็นสีนี้ ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมีต้นนี้ต้นเดียวที่เป็นสีนี้ เห็นไหม นะครับโตได้กิ่งมานะครับเอามาทำนะครับยังไม่ได้ตัดไปเสียบกิ่งใครเลย นะครับใครจะเอาไปก็เอาบางตัวขายหมดแหละนะครับนี่ขอ500แล้วก็เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์2ขอ500นี่ แดงพญาเพิ่มทรัพย์ดูเขาให้ดอก อันนี้รอดอกมันก่อนโอ้ต้นใหญ่เต็มกระถางปี๊บอะนะครับนี่ อันนี้ลูกไม้ นะครับไม้ปี๊บเยอะนะครับเนี่ย เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์2นะครับดอกกำลังมาสวย ครับรอดอกมันหน่อยนะรอดอกแป๊บนึงเขาดอกใหญ่ดอกกำลังมานะครับอันนี้ก็แดงกุหลาบดอกใหญ่อันนี้เป็นไม้แฟนซีด้วยนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นขาวนะครับนี่ ครับนี่เป็นไม้แฟนซีอันนี้เป็นสีเดียวลูกไม้อันนี้เป็นแดงลูกไม้อันนี้มีสองสีมี อะไรนะชมพู อะไรนะสโนว์พิงค์แล้วก็ลูกไม้เนี่ย นี่เป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะครับอันนี้เป็นแดงลูกไม้ของเมืองโตเอง อันนี้มีสามสี นะครับอันนี้ก็เป็นแดงดอกใหญ่ๆต้นสวย นะครับ ใครชอบก็ทักมานี่ ขอ700สวยเนาะ นี่ สวยไหม แตกเป็นปะการัง นี่ใครจะเอาทักมาขอ700นะครับต้นออกดำๆด้วยนะ นี่ แตกเป็นปะการัง นะครับนี่สวยไหมนี่ หน้าวางทั้งหมดนะครับขอ700นะครับดูเมนดิ เป็นช่อเลย นี่ดูเมน ตรงเป๊ะนะครับ สวย ใครจะเอาขอต้นละ700นู่นก็700นะครับ แล้วก็ ราชินีเพาะเม็ดอันนี้ นี่ขอ500อ๋อพรุ่งนี้มีลูกค้าบอกบังโตว่าบังโตราชินีเพาะเม็ดเห็นตั้งหลายต้นไม่ลงขาย เดี๋ยวพรุ่งนี้บังโตว่าจะลงราชินีเพาะเม็ดเนี่ยราชินีเพาะเม็ดแต่กิ่งมันยาวไปหน่อยนะนี่ แต่ไม่ตัดทดอ่ะใครจะไปตัดทดก็ตัดทดเนี่ย ไม่ได้ถอนนะยังไม่ได้ถอนนี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ นะครับนี่ อันนี้นะครับนี่ อันนี้หน้าวังนะครับมีราชินีเพาะเม็ดอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวบางโตจะคัดไม้พวกเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงขายรายต้นขายแค่ต้นละ400เนาะ3ต้นพัน นะครับใครจะเอาก็เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดต้นขายนี่ ขายแค่ต้นละ400พวกนี้นะครับยังไม่ใหญ่เต็มที่อ่ะ แต่ราชินีของบางโตนี่แตกกิ่งก้านดีนะ บางคนก็ทำมาเป็นไม้หางหนู ราชินีเพาะเม็ดจะมีน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่เขาทำแล้วไม้มันกิ่ง ต้นมันยังไม่ได้อายุเท่าไหร่ไงพอทำขึ้นมามันก็เป็นไม้หางหนูคือมียอดเดียววิ่งชีดขึ้นไปเลยไม่มีพุ่ม แต่บางโตแต่ของบางโตไม้มันได้อายุกันเนี่ย เห็นปะ มันมีกิ่งเมนกิ่งพุ่มกิ่งอะไรนี่กิ่งย้วยด้วยต้อง จะตัดทดไม่ตัดทดก็แล้วแต่ถ้าลูกค้าแล้วกันเพราะต้นแม่มันอายุ10 15 16 17 ปีอ่ะ เพราะนั้นมันก็เลยได้แบบนี้ นะครับราชินีของบางโตต้นใหญ่ๆไม่เหลือถึงต้นใหญ่เลยนะเหลือต้นใหญ่ก็นั่นน่ะกระถาง60 เซนก็ลูกค้าไปแล้ว นะครับเพราะว่าหาราชินีทรงอย่างเงี้ยไม่ค่อยมี นะครับต้องไปแบบเลี้ยงกันนานเลยนะครับบางตัวก็มีอีกแหละนะครับแต่ว่ายังไม่พร้อมเพราะว่าไม้มันถอนแล้วยังไม่ได้ขึ้นปลูกมันก็ไม่สวยมันก็มีแต่กิ่ง นะครับมันก็ไม่สวย เลี้ยงเบียดก็จะกิ่งยาวหน่อยถ้าเลี้ยงแบบเลี้ยงแยกมันก็จะตีพุ่มหน่อยแต่ราชินีของบางโตมันได้พุ่มดี นะครับเนี่ยอยู่ตรงนั้นนะต้นเล็กๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาลงขายหมดเลยนะครับลายต้นไปเลย นะครับนี่ก็มี เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้สัพเพเหระนะใครจะเอาอะไรนี่ แก้วแคะเนี่ย แก้วแคะเกาะหินเนี่ยทรงสวยมากเลยนะ บางตัวก็งงว่าลูกค้าไม่เก็ตเว้ยเนี่ยเกาะหิน เนี่ยดูทรงดิ เนี่ย สวยเป็นแก้วแคะกะลาบุหนิงดอกหอมนะเป็นแก้วแคะเลยไม้แคะ มันก็จะไม่ใหญ่เท่าไหร่วางเชิงชายหน้าบ้านนะครับเนี่ย สวยไหมเกาะหินด้วยหินก็สีเป็นทองทองด้วยนะบางตัวเลือกหินมาเป็นทองทองด้วย เนี่ย ไปพร้อมกระถางอย่างนี้เลย400ส่งฟรีเนี่ย3ต้นพัน ส่งฟรีด้วยนะครับเนี่ย บางตัวก็เอ๊ะทำไม รอบนี้คน คือหรือว่าเอ๊ะเขายัง มันเล็กไปหรือยังไง ก็คือไม้แคะมันจะได้ประมาณนี้นะครับขออภัย เนี่ย ดูดิดูทรงสวยไหม เนี่ยสวยมากนี่เกาะหินสีทองทองด้วย นะครับนี่นะครับปกติไม้พวกเนี้ยถ้าบางตัวทำขึ้นมาแป๊บเดียวลูกค้าก็เอาไปหมดแล้วเพราะขายไม่แพง นะครับ อุ้ยปกติไซส์นี้โอ้เขาขายกันมันดอกมันหอมด้วยมันเป็นกะลาบุหนิงไงเป็นแก้วแคะตัวดอกหอม เนี่ยดูดิ เกาะหิน นะครับเนี่ยไปเติมเครื่องปลูกสักหน่อยเดี๋ยวใครจะเอาบางตัวเติมเดี๋ยวให้น้องๆเขาเติมเครื่องปลูกให้ นะครับเติมเครื่องปลูกให้นะครับใครจะเอาเดี๋ยวเติมเครื่องปลูกให้เนี่ย ต้นไหนก็สวยอ่ะบางตัวบอกเลยนะครับมันมีทรงทุกต้นอ่ะ นะครับเนี่ย ขอต้นละ400 3ต้นพัน อุ้ยซื้อไปเหอะนะครับบางตัวก็ทำไว้อ่ะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยต้นละ400 3ต้นพันสวยดูดิ เกาะหินนะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเลี้ยงอย่างนี้เลย นะครับเลี้ยงอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย3ต้นพันสวย นะครับ หน้าวังต้นหนึ่งนี่เอามา เอ้ยไม่ใช่หน้าวังสิอันนี้เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอให้มันแทงใบก่อนอันนี้มึงตัวจำได้เป็นยักษ์ซาอุนะอันเนี้ย หน้าวังไม่มีทรงนี้จะบ้าเลยหน้าวังทรงนี้ไม่ไหวไม่ไหวนะครับเป็นยักษ์ซาอุเนี่ย นะครับหน้าวังทรงนี้โหดไป <laughs> ไม่มีนะครับเนี่ยมึงตัวก็พูดไปเรื่อยนี่หน้าวังมันจะเป็นทรงแบบนี้ นะครับยักษ์ซาอุมันจะชูดเลยนี่ไง นี่ราชินีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาลงขายเนี่ย ราชินีนี่ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาลงขาย นะครับก็ตรงนู้นอีกหน่อยนึงเนาะก็ขายแค่3ต้นพันอ่ะต้นละ400นะครับ <coughs> เนี่ยสวย ได้ ไม้มันโตแตกกิ่งละเอียดนี่ยักษ์ดำ ยักษ์ดำเหลือนิดหน่อยนะครับ <coughs> นี่ก็พวกบ้านนา นะครับนี่อยู่ในกระถาง40 เซนดูดิ ใบนี่แบบนี่สองต้นนี้หลวงพ่อรับไปแล้วที่อยู่ หนองคายนะครับรับไปแล้วนะครับนี่ ก็นี่ของพี่สมมาตรเอาไปแล้วนี่มีต้นนี้ต้นหนึ่งนี่ใครจะเอา นะครับนี่ นะครับนี่สวยๆอีกต้นหนึ่งขายปล่อยไปเลย นะครับ <coughs> เท่าไหร่อ่ะต้นนี้ ต้นเดียวนะ ลอยลำอยู่ต้นเดียว ขอ500แล้วกันค่าส่ง80นะครับ นี่อันนี้สวยมาก เดี๋ยวต้องยกขึ้นมาสักหน่อยจมหมดละ นะครับมะนาวมันก็ นี่ต้นใหญ่หน่อย นะครับอันนี้ เดี๋ยวรอดู ใบก่อนนะครับมันช่วงสลับ ช่วงเปลี่ยนซีซั่นเปลี่ยนฤดูนี่ขอ 2,000 นะครับก็มีมานำเสนอเท่านี้เนี่ยต้นที่49เนี่ยมีแดงอุดมทรัพย์ด้วยแล้วก็มีลูกไม้ใหม่ เป็นตอลีลาเล่นรากนี่สวย ดูตอนบ่ายได้เลย นะครับนี่ สวยไหม แดงอุดมทรัพย์สวยมากนะครับ ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอะไรแบบไหนก็ทักทายมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มีมานำเสนอเท่านี้นะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ